อ้าวก็กราบสวัสดีทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมกับ Jimoi Gamer ครับและเรากำลังอยู่กับเกม Pocket Ants อี พี ที่สองครับซึ่งวันนี้ผมจะไปตีนกเอ้ยไม่นก <laughs> ตั๊กแตนตำข้าวครับผมรอทหารคนที่สิบอยู่ครับโอเคครับก็น่าจะมาแล้วนะ โอเคครับเผื่อไว้หนึ่งตัวครับเอาละทุกคนวันนี้เราจะไปฆ่าตั๊กแตนตำข้าวกันขอให้ทุกคนจงมีสติเพราะเรามีสิบเอ็ดตัวแต่เราต้องชนะถึงมันจะตัวใหญ่กว่าเรามากแต่เราก็ต้องสู้ด้วยจิตใจเป็นหนึ่งเดียวและแน่นอนผมรู้ว่าพวกคุณไม่มีสิ่งนี้พวกคุณจะไม่ไปเพลงมา จัดไป มามามา โอเคเตรียมครับเตรียมเตรียมก่อนครับโอ้โห ท่านผู้ชมดูแมปครับ มันครับมันมันนั่นแหละมันครับ นั่นแหละครับมันครับ กด Attack ยังไงวะ Attack ฆ่ามันเล็งกูอยู่ มันเล็งกูอยู่ ฆ่าไม่ตาย ฆ่ามันให้ตาย เออ ต้องตายนะครับถ้าไม่ตายกูตาย อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ สู้สู้มัน อย่าท้อถอย ทอทหารอดทนทอทหาร อย่างนั้นแหละสวยมากครับสวยสวยตีมันให้ตาย เอาเลยเออเออเออ เออเก่งนักเหรอฮะฮะไอ้ตั๊กแตนตำข้าว คิดว่าใหญ่เหรอฮะคิดว่าใหญ่เอ้ย มันไม่มันไม่ได้มองนะอย่ามองนะ โอเคครับเราน่าจะชนะครับ โอเคครับ คิวหรือว่าแคปมาผมว่าน่าจะคิวนะ เพราะว่าเราต้อง เราต้องไปสร้างไงโอเคพวกมึงแป๊บหนึ่งครับ ลดลงมาหน่อยครับเฮ้ยไม่ลดลดใบไม้ครับ แค่สามพอมาเก็บ หก confirm ไป พวกมึง มาเก็บซาก ให้ไวให้ไว อย่าเหลือแม้แต่ซากเก็บให้เรียบอ้าวมึงเก็บ มึงเก็บตัวเขียวได้ตัวดำ <laughs> โอเคครับเฮ้ยสนุกนะผมว่าเกมนี้เป็นเกมที่แบบทำให้เรารู้ว่าการจะสร้างอาณาจักรหนึ่งของมดนะมันแบบไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมบอกไปเลยคือมันต้องแบบโคตรสามัคคีอ่ะ โอเคครับเราจะไปสำรวจครับว่าไอ้มดแดงมันมีอะไรบ้างเข้าไปครับเอาเอาเฮียเอ้ย <laughs> เอากูเข้ากูเข้าไม่ได้โอ้ มีอะไรบ้างเนี่ย <laughs> ไม่ผมจะเข้าไปผมต้องการรู้ว่าพวกมันมีอะไรบ้าง ผมจะเสียสละเพื่อให้เรารู้ถึงข้อมูลที่แท้จริงไอ้มดแดง ไอ้มดแดงไฟ อ้าวอ้าวเหี้ยเหี้ยกูจะเข้าไปผมโดนดันครับ ไม่ไหวครับเออ โอ้ ท่านผู้ชมครับมัน มดจะตามเราได้แค่สิบครับ แล้วเราก็สามารถปักมุกได้สิบ เราจะทำการโจมตี มดแดงแล้วนะครับ คือมันมาก่อกวนไอ้เมล็ดผมครับ ผมต้องจัดการมัน ไป มาอีกสิบครับ เอาเฮียเฮีย เอ้ยหัวหน้าคือโมมีดนตรีอ๋อลืมลืมลืมดนตรีมา จัดการมัน จัดการมันดิเออเออเออ เออ ป้องกันกูด้วยป้องกันกูด้วยคือทีมพัฒนามันไม่ให้ผมมันไม่ให้ผมต่อสู้อ่ามันให้หมด ผมจะเก็บที่บนก่อนครับเก็บที่บนก่อน เก็บที่บน เก็บที่บน เออเก็บที่บนเก็บที่บน เก็บที่บนเก็บที่บนอ้าวทำไมมันออกมา เก็บที่บน มาอีกดิมาอีกดิ เอามาแล้วจัดการอ่า ป้องกันกูด้วย เออ เออเข้ามาเข้ามา เข้ามาดิเดี๋ยวผมจะสลาย ผมจะสลายที่บน ผมจะสลายที่บนแล้วผมจะมาตั้งที่ ในรังมัน ไป การจัดการ อืมหายหมด ได้เหลือ โอเค อย่าเหลือแม้แต่ซาก มีอะไรบ้างวะ อ้าวมีแค่ใบไม้โอ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันข้ามไปได้ไงครับ มาแล้ว อ่า attack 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 ราชินี เออเออราชินีสีแดง แตกเรียบร้อยครับโอ้โหได้ฟีโรโมนด้วยครับ นะกลับกลับกลับ เฮ้ยเฮ้ยทำไมกูถึงไปแบบพวกมึงไม่ได้วะ พวกมึงขี้โกง <laughs> อ๋อเราก็ขี้โกงไงคือเราสปีดเร็วอยู่แล้ว นี่ครับเราชนะมาได้ครับ ต้องไปชี้จุดใหม่ละเมล็ดมันหมดนะ ท่านผู้ชมครับ เราเห็นมดตัวใหม่ครับอยู่ตรงนี้ครับ เราจะทำการไปโจมตีนะโอเครวมพล เพลงดิหัวหน้าเพลงดิเพลงดิเออเดี๋ยวจะเปิดให้ไปถึงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> รอก่อนรอก่อน แป๊บแป๊บรอกำลังก่อน เอาละทุกคน เราจะรอกำลังหนุนอีกสิบตัวเราถึงจะเข้า เตรียมซาร์ดอีกเบื้อง อีกข้างหนึ่งเตรียมซาร์ดได้ มันมาไหม กำลังมาเตรียมซาร์ด ซาร์ดเลย เตรียมมาเอาเลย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  อย่า เออ เรียบร้อยครับ เอา เฮ้ยเราได้ตัวอะไรมาไป ผมนี่งงเลย เฮ้ย protect มันบอกว่าให้ protect ไง protect protect นี่หลังหลังหลังเฮ้ย อ่า เออ เอาไม่อยู่ดิเอาไม่อยู่ดิเออ เฮ้ยขวาขวา โอ้โห นี่หน้าหน้าหน้า โอ้โห โอเคสวยหน้าอีกทีอุ้ยหลังหลังว่ะเออหน้าหน้าหน้า เออ หลัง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  เออ โอเคหลังหลังอีกครั้งหนึ่งมันที่ใส่กูแล้ว เอ๊ะมันวิ่งเร็วจังวะ เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่วะ โอ้โหกว่าจะตาย ทำมันดีทำมันดี โอ้โห อะไรอะไร ฆ่ามันฆ่ามัน หมดแล้วมั้ง โอเคครับหมดแล้วครับ โอเคครับน้องๆสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วไปกดติดตามเพจ Jimoi tv ของผมด้วยนะครับเจอกัน อี พี ต่อไป